สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูพิมพ์ปวีพ่วงพี หรือครูส้ม ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันนะคะ นักเรียนพอจะรู้จักแรงโน้มถ่วงกันมาบ้างใช่ไหมคะ ในวันนี้ครูส้มจะมาสาธิตการทดลองเรื่องการวัดน้ำหนักของวัตถุกันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเตรียมอุปกรณ์สำหรับการทดลองนี้กันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ได้แก่ 1. เครื่องชั่งสปริงแบบแขวน 2. ถุงพลาสติก 3. กล่องดินสอ 4. ก้อนหิน 5. ก้อนดินน้ำมัน และ 6. ใบงานการทดลองครั้งที่ 2 เรื่องน้ำหนักของวัตถุ เรามาเริ่มการทดลองกันเลยค่ะ นี่คือเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนนะคะ จะมีตัวเลขเป็นตัวเลขบอกค่าอยู่ด้านข้างทั้งสองข้างค่ะ น้ำหนักที่ชั่งได้จะมีหน่วยเป็นนิวตัน นักเรียนเห็นกล่องดินสอที่ครูส้มถืออยู่ใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่ากล่องดินสอที่ครูส้มถืออยู่นี้มีน้ำหนักเท่าไหร่คะ นำคำตอบที่นักเรียนคิดไว้ลงไปเติมในช่องการคาดคะเนในตารางบันทึกผลในใบงานการทดลองนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นำถุงพลาสติกไปแขวนที่เครื่องชั่งสปริงแบบแขวนนะคะ จากนั้นนำกล่องดินสอใส่ลงไปในถุงพลาสติก นักเรียนช่วยครูส้มอ่านค่านะคะ ว่ากล่องดินสอนี้หนักเท่าไหร่ เรียบร้อยหรือยังคะ กล่องดินสอนี้หนัก 1 นิวตันค่ะ นักเรียนได้คำตอบแล้วนำไปเติมลงในตารางบันทึกผลการทดลองช่องที่ 1 นะคะ จากนั้นเราจะชั่งแบบเดิมอีก 2 ครั้งค่ะ ครั้งที่ 2 ได้ 1.2 นิวตันค่ะ และครั้งที่ 3 ได้ 1 นิวตันค่ะ เมื่อนักเรียนอ่านค่าครบ ทั้ง 3 ครั้งแล้วนะคะ นำน้ำหนักที่ชั่งได้ทั้ง 3 ครั้งมาบวกกัน แล้วหารด้วย 3 เพื่อหาค่าเฉลี่ยค่ะ นักเรียนได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมนำคำตอบลงไปเติมในช่องค่าเฉลี่ยได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาชั่งน้ำหนักของดินน้ำมันกันนะคะ นักเรียนคิดว่าดินน้ำมันก้อนนี้หนักเท่าไหร่คะ นำคำตอบที่นักเรียนคิดไว้ เติมลงไปในช่องการคาดคะเนคำตอบได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะมาเริ่มชั่งน้ำหนักของก้อนดินน้ำมันกันเลยค่ะ ครั้งที่ 1 นะคะ นักเรียนใส่ก้อนดินน้ำมันลงไป นักเรียนช่วยครูส้มอ่านค่านะคะ ว่าก้อนดินน้ำมันก้อนนี้หนักเท่าไหร่เอ่ย ก้อนดินน้ำมันก้อนนี้หนัก 1.3 นิวตันค่ะ จากนั้นให้นักเรียนชั่งแบบเดิมนะคะ อีก 2 ครั้ง ครั้งที่ 2 ค่ะ ได้ 1.3 นิวตันค่ะ และ ครั้งที่ 3 ได้ 1.3 นิวตันค่ะ เมื่อนักเรียนชั่งครบทั้ง 3 ครั้งแล้วนะคะ นำน้ำหนักที่ชั่งได้ทั้ง 3 ครั้งมาบวกกัน แล้วหารด้วย 3 เพื่อหาค่าเฉลี่ยค่ะ ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ เติมลงไปในช่องค่าเฉลี่ยในตารางบันทึกผลได้เลยนะคะ และสุดท้ายค่ะ เราจะมาชั่งน้ำหนักของก้อนหินกันค่ะ นักเรียนคิดว่าก้อนหินที่ครูส้มถืออยู่นี้มีน้ำหนักเท่าไหร่คะ นักเรียนเอาคำตอบไปเติมลงในช่องการคาดคะเนได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาเริ่มชั่งครั้งที่ 1 กันเลยนะคะ ครั้งที่ 1 1.2 นิวตัน ครั้งที่ 2 1.2 นิวตัน และครั้งที่ 3 ค่ะ 1.2 นิวตัน เมื่อเราชั่งครบทั้ง 3 ครั้งแล้วนะคะ อย่าลืมนำน้ำหนักทั้ง 3 ครั้งมาบวกกัน แล้วหารด้วย 3 เติมคำตอบลงไปในช่องค่าเฉลี่ยได้เลยนะคะ เมื่อทำการทดลองเรียบร้อยแล้ว นักเรียนอย่าลืมสรุปผลการทดลองด้วยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าแรงดึงดูดของโลกทำให้วัตถุหรือสิ่งของที่มีมวลต่างกัน มีน้ำหนักต่างกัน สังเกตได้จากแรงดึงของสปริงในเครื่องชั่งที่ต่างกัน เนื่องจากแรงดึงดูดของโลกกระทำต่อมวลของวัตถุไม่เท่ากันค่ะ ในการทดลองจำเป็นจะต้องทดลอง 3 ครั้งและหาค่าเฉลี่ยเพื่อให้ได้ผลที่แน่นอน เพราะในบางครั้งการทดลองอาจเกิดความคลาดเคลื่อนได้ค่ะ วันนี้เราก็ได้ทำการทดลองเกี่ยวกับการวัดน้ำหนักของวัตถุกันไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และทำงานที่ได้รับมอบหมายกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ